Metalosate ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทบาวเคมประเทศสหรัฐอเมริกา ผู้คิดค้นวิธีการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อนำมาช่วยเพิ่มคุณภาพของผลผลิตให้กับเกษตรกรทั่วโลก มีหลายปัจจัยที่ส่งผลต่อความสามารถของพืช ในการเจริญเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ และส่งผลให้พืชมีสุขภาพที่ดีที่สุด สิ่งที่จำเป็นในการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับพืชนั้น เราต้องมีความเข้าใจเรื่องระบบภายในของพืช ธาตุอาหารพืช และการเคลื่อนที่ของธาตุอาหารพืช พืชมีระบบภายในที่ซับซ้อนมากมาย ที่ทำงานร่วมกันและช่วยให้พืชเจริญเติบโต เช่น การสังเคราะห์แสง การทำงานของฮอร์โมนพืช การงอกของเมล็ดพืช การทำงานของปากใบพืช การคายน้ำ การหายใจ นาฬิกาชีวภาพ การเจริญเติบโตของเซลล์ใหม่ พืชจึงต้องการพลังงานที่มากพอที่จะส่งพลังงานแก่ระบบเหล่านี้ เพื่อเผชิญกับภาวะความเครียดในทุกๆวัน เช่น แมลงศัตรูพืช โรคพืช ปริมาณน้ำที่ไม่เพียงพอ หรือการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอย่างฉับพลัน นักวิจัยได้ทำการหาวิธีการบางอย่าง เพื่อปกป้องพืชจากผลกระทบที่ไม่ดีเหล่านี้ ไปพร้อมๆกับการเจริญเติบโตของพืช กรดอะมิโนเป็นส่วนประกอบสำคัญของโปรตีนที่ให้พลังงานแก่พืช ส่งผลต่อการเจริญเติบโต และการจัดการความเครียดของพืชจากสิ่งแวดล้อม พืชต้องการแร่ธาตุเพื่อช่วยในการเจริญเติบโตที่เหมาะสม เพื่อจะช่วยส่งผลดีต่อทุกๆระบบของพืช ตั้งแต่การกระตุ้นเอนไซม์ การสังเคราะห์แสง โครงสร้างการสร้างเซลล์ การแปรรูปโปรตีน ผลิตภัณฑ์ของ Metalosate ประกอบไปด้วยกรดอะมิโน แร่ธาตุในรูปของคีเลตที่เล็กที่สุด เพื่อซึมผ่านเข้าสู่เซลล์พืชได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูงสุด ประโยชน์ของ Metalosate ในธาตุอาหารพืช ช่วยให้ระบบภายในของพืชทำงานได้อย่างปกติ ช่วยในการสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้น ช่วยระบบหายใจผ่านทางใบ ลำต้น และราก ช่วยในการถ่ายโอนน้ำส่วนเกินออกจากต้นพืช ช่วยให้ปากใบคายน้ำได้มากขึ้น ช่วยการทำงานของฮอร์โมนพืชเป็นปกติ ส่งผลให้พืชเจริญเติบโต และมีพัฒนาการที่ดี ช่วยในการงอกของเมล็ดพืช พืชต้องการสารอาหารที่จำเป็น 16 ชนิด เพื่อการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์ แข็งแรง สารอาหารเหล่านี้ถูกดูดซึม และกระจายไปทั่วทั้งต้นพืช โดยการเคลื่อนย้ายจากรากสู่ลำต้น สู่ใบ เพื่อสังเคราะห์แสง และส่งจากใบ สู่ลำต้น และราก เพื่อใช้ในการเจริญเติบโตของพืช แร่ธาตุที่มีอยู่ในดินนั้น ในสภาวะเครียด พืชไม่สามารถดึงมาใช้ได้ทัน พืชจึงต้องการอาหารเสริมทางใบ ซึ่งพืชสามารถนำไปใช้ได้ทันที หนังกำพร้าเป็นสิ่งกีดขวางของพืชตามธรรมชาติ เพื่อปกป้องศัตรูพืชจากภายนอก และยังขัดขวางการดูดซึมแร่ธาตุเข้าสู่เซลล์พืชด้วย Metalosate คือแร่ธาตุที่เกาะติดกับสารอินทรีย์ สิ่งนี้จะช่วยปกป้องธาตุอาหารจากการทำปฏิกิริยากับสิ่งแวดล้อมโดยรอบ ลดการสูญเสียอาหาร องค์ประกอบทางชีวภาพของ Metalosate ผลิตจากถั่วเหลือง ซึ่งมีองค์ประกอบเป็นพืชทำให้สามารถแทรกซึมเข้าสู่เซลล์พืชได้อย่างง่ายดาย ลดการต่อต้านจากเซลล์พืชด้วยกันเอง ช่วยให้ Metalosate นำพาธาตุอาหารไปสู่ส่วนต่างๆของพืชได้ทันต่อความต้องการของพืช แม้แต่แร่ธาตุที่ไม่เคยเคลื่อนที่ ก็จะถูก Metalosate ยึดเกาะ และนำพาไปทั่วทั้งต้นพืชได้ ช่วยให้พืชสามารถนำแร่ธาตุที่จำเป็นไปช่วยซ่อมแซมส่วนต่างๆของพืชได้ และนั่นคือสารอาหารที่เรามอบให้